สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะจ๊ะเนาะ บ่มีอย่างไรจ้ะพี่น้องมาอัปเดต การทำงานได้อจ้ะบ่ได้ไปหาอยู่หากินทางไหนได้อจ้ะพี่น้องวันนี้ อัปเดตการทำงานจ้ะพี่น้อง บ่เฮ็ดคลิปยาวดอกจ้ะเอาแค่สัก2-3 นาทีจ้ะพี่น้อง พากันเมื่อยแล้วทำงานจนค่ำแล้วจ้ะวันนี้ ถ้าได้เห็นงานไกลๆคือบ่มีเวลาเด้อจ้ะพี่น้อง ปาล์มมีแต่รายใหญ่จ้ะ ไปขายปาล์มแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็กลับมาเอาคนงานจ้ะ ทำงานแต่ละมื้อก็จังซี่เราจ้ะพี่น้อง ยามเฮ็ดออกจ้ะ ก็ไปหาเฮ็ดจังซั่น รอรถจ้ะพี่น้อง มื้อนี้คือบ่ได้ไปหาอยู่หากินเด้อจ้า ได้เวลากลับแล้วจ้ะพี่น้อง ขายหลังจากขายปาล์มมาจ้ะ
ไม่เยอะ ไม่เบาๆยังบ่อันนี้
จ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้องแค่มาอัปเดตการทำงานจ้าบ่ได้ไปหาอยู่หากินนะจ้ามื้อนี้ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง